สวัสดีครับคุณผู้ชมเข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดติดตาม เพื่อจะรับการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงประเด็นที่มีมิจฉาชีพฉวยโอกาส ขายเจลล้างมือปลอม ซึ่งทำจากแป้งกวนผสมสีนะครับ จากสถานการณ์ความรุนแรงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งตอนนี้ประเทศไทยกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ ทำให้ประชาชนนะครับ มีความวิตกกังวลเป็นอย่างมาก หลายคนหาวิธีป้องกันต่างๆ ทั้งเป็นการซื้อหน้ากากอนามัย เจลล้างมือ หรือแม้กระทั่งการที่ไม่ไปจุดที่มีผู้คนอยู่หนาแน่นนะครับ แต่ในความกังวลของประชาชนกลับมีกลุ่มมิจฉาชีพหัวใสนะครับฉวยโอกาส หาเงินในช่วงที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นการหลอกขายหน้ากากอนามัยที่มีราคาสูงเกินจริง และล่าสุดก็มีการหลอกขายเจลล้างมือปลอมทางออนไลน์ เป็นการขายเจลล้างมือ ผสมแป้ง โดยผู้ใช้ Facebook ชื่อศิรินาถ นิชกุลไพศาลได้เผยภาพระบุว่า แป้งมันถึงจุดนี้แล้วหรือ ชีวิตคนมึงไม่สนใจเขาเลยเหรอ เอาแต่เงิน เป็นการหลอกขายเจลล้างมือที่ผสมแป้งนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังแล้ว มีความเห็นอย่างไรฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ สำหรับผมนะครับ ก็ฝากไป ทาง คนที่ขายออนไลน์นะครับ จะได้หลอกขายแล้วก็เห็นใจซึ่งกันและกันในวิกฤตการณ์แบบนี้เราต้องช่วยเหลือกัน ในการเผชิญกับปัญหาที่คนไทยกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ เข้ามาแล้ว ฝากกดติดตามช่องตารุต CHANNEL เพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ